สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับ คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับปะทะกับสปอร์ติ้งบราก้านะครับเตะกันคืนนี้เวลาตี 3นะครับผม เลสเตอร์นะครับยังคงใช้ตัวหลักลงสนามเหมือนเช่นเคยนะครับ เกมนี้พร้อมใช้งานเจมี่วาร์ดี้นะครับ บวกกับเจมส์เมดิสันนะครับที่เป็นตัวสนับสนุนนะครับเลสเตอร์จะมาด้วยระบบ 3-4-2-1 นะครับส่วนสปอร์ติ้งบราก้านั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมายนักนะครับ นอกจากนั้นยังต้องใช้งานนิโคลัสไกตันนะครับนำทัพในแนวรุกนะครับร่วมกับริคาโตฮอนต้านะครับสปอร์ติ้งบราก้านะครับมาด้วยระบบ 3-4-1-2 นะครับผมสปอร์ติ้งบราก้านะครับโหดจริงนะครับชนะมา 5 เกมรวดแล้วในเวลานี้นะครับแถมเล่นเกมบอลในยุโรปดีมาทุกปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเลสเตอร์ชุดนี้เล่นในเกมตึงๆมือนั้นผมมองว่าเก่งมากนะครับ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับน่าจะรีบๆชนะแล้วก็ปิดจ็อบเข้ารอบเพื่อไปโฟกัสบอลลีกมากกว่านะครับ ผมมองว่าเลสเตอร์นั้นจึงส่งตัวหลักๆลงแบบเต็ม steam แบบนี้ ดังนั้นในสภาพที่เจ้าบ้าน full team กับราคาที่ขอเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมมั่นใจว่าต่อไปยาวๆแล้วครับ เกมนี้เลสเตอร์เน้นแน่ๆนะครับผมเอาละครับฟันธงนะครับอยู่เลสเตอร์ซิตี้ขยี้ชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง